อะไรกันคะเนี่ย บลิ้งค์โดนแกงอีกแล้วเหรอคะ หลังจากที่เห็น Pub G ออกมาบอกว่าจะมีการปล่อยเพลงใหม่ของสาวๆ blackpink ที่คาดว่านะคะจะเป็นเพลง Ready for Love ค่ะ ถึงแม้ว่าเพลงนี้เนี่ยจะเคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตามเถอะ แต่ว่า Blink ค่ะก็ยังเฝ้ารออยู่นะคะ และบางคนค่ะก็คาดหวังแบบว่าอยากจะเห็น เอ็ม วี ในเกม Pub G ซะด้วยนะคะ แต่ก็รอแล้วรอเล่าค่ะตั้งแต่เช้านะคะข่าวก็ยังเงียบกริบอยู่ สรุปว่า Pub G ค่ะเขาออกมาแจ้งแล้วนะคะว่าวันนี้ค่ะไม่มีเพลงใหม่ออกมานะคะ ข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแจ้งว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นที่ไม่ได้รับการยืนยันจากทาง Official ของเขาค่ะ Pub G ค่ะก็บอกว่าถ้าเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาเนี่ยเขาจะมาประกาศเองนะคะ เมื่อถึงเวลาค่ะ งานนี้เนี่ย บลิ้งค์ก็เลยนะกินแกงหม้อใหญ่กันแบบอิ่มจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะที่เห็นมีการ confirm ค่ะก็เห็นจะเป็นงานของเจนนี่นะคะ เพราะว่าเห็น วาย จี ค่ะออกมา confirm แล้วว่าเจนนี่ค่ะจะไปปรากฏในซีรีส์ The Idol ส่วนบทบาทนั้นนะเขาขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็เพิ่งเห็นเจนนี่เองเนาะเพิ่งมาใน Weverse ด้วยเหมือนกันนะคะ มีการโพสต์คลิปคลิปนี้ค่ะ โดยเธอบอกว่าในที่สุดเนี่ย teaser The Idol ก็ถูกปล่อยออกมาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถ spoil อะไรได้ อ๋อแต่ว่าบอกได้อย่างเดียวนะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สนุกแล้วก็ท้าทายสำหรับเธอมาก ช่วงนี้ค่ะพวกเราก็ยุ่งกันมากๆนะคะ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะ comeback อยู่ แต่ก็ตื่นเต้นนะที่จะได้เจอกันกับ Blink ในเร็วๆนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากค่ะ ก็เลยอยากจะให้ Blink นั้นดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็ให้คิดถึงอนาคตที่จะได้เจอกันบ่อยๆอีกด้วยค่ะ แล้วก็มีการบอกว่าให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ฉันเองก็จะสู้ๆด้วยเหมือนกัน และก็ปิดท้ายนะคะด้วยการบอกว่าฉันเจนนี่ผู้ตื่นมาหลังจากที่มาถึงอเมริกาเพื่อถ่ายคลิปนี้อ่ะแวบไปที่อเมริกาอีกแล้วเหรือคะเนี่ย ถ้าไม่ใช่คลิปเก่าเนี่ยเรียกได้ว่าเธอก็เป็นนินจาเจนนี่กันเลยทีเดียวนะคะ แวบไปตอนไหนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็รอเซอร์ไพรส์นะคะ งานใหม่ๆของพวกเธอแล้วกันค่ะ ก็คงจะมีการกำลังเตรียมงานทำงานกันอยู่นะคะ คุณผู้ชม และก็ขอปิดท้ายนะด้วยข่าวดีของน้อง Lisa ค่ะ ที่ตอนนี้ค่ะเพลง เอส จี นะคะ ที่เธอค่ะไป collab ร่วมกันกับ ดี เจ Snake โอซูน่าแล้วก็เมแกนนะคะ ล่าสุดค่ะเห็นว่าได้รับ Gold Certificate นะคะของฝรั่งเศสค่ะ หลังจากที่เพลง เอส จี ทะลุ สิบห้า ล้าน stream นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพลงที่สองของ Lisa แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Kill This Love ค่ะ ก็เคยได้รับใบประกาศอันนี้มาด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เรียกได้ว่านะปังมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเพลง เอส จี เนี่ยจะถูกปล่อยออกมานานแล้วก็ตามเนาะ แต่ว่ายอด stream ค่ะ ก็ยังไม่แผ่วเลยนะคะ คุณผู้ชมอ่ะแอดก็เอาข่าวอัปเดตนะ ความเคลื่อนไหวของพวกเธอมาฝากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า